สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แดดดีนะคะแอปเปิลก็เลยอยากกินส้มตำแต่เราไม่มีมะละกอดิบค่ะ แอปเปิลจะมาตำแตงนะคะ ดูว่าเราใส่อะไรหรือยัง นี่ค่ะ มีพริก เดี๋ยวแอปเปิลจะใส่กระเทียมนะคะ เราซื้อไก่ย่างมาจากเซนบารี่ค่ะ คิดว่าเขาใช้ได้เลยกำลังร้อนๆ และแอปเปิลอยากให้ทุกคนเห็นด้วย เพื่อจะได้หิวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวดู แอปเปิลจะใส่กระเทียมสักเกล็ดหรือว่าโอ้โหกระเทียมนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่แค่อันนี้ก็พอ ดู ต้องมาเห็นคนตำๆอย่างเงี้ยค่ะอืมดูดูสภาพ เดี๋ยวแอปเปิลจะใส่ มีมะนาวนะคะ มีมะนาวแล้วก็มีเอ่อจะใส่น้ำมะขามด้วยเพราะว่าแอปเปิลชอบน้ำมะขาม นี่น้ำมะขามของเราดู สภาพก่อนยังใช้ได้ เราจะใส่มะเขือเทศไปก่อนนะคะ มองเห็นชัดไหมคะ มุมนี้น่าจะชัดเลยทีเดียว เพราะว่าแอปเปิลเป็นห่วงนิดหน่อยกลัวคนไม่เห็นเด็กโอเค มะเขือเทศ ใส่มะนาวด้วยนะคะ จะไม่เรียกเปรี้ยวสะใจ น้ำมะขามนิดนึงนี่มะขามที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนไอ้ข้นๆนะคะ รับรองเปรี้ยวสะใจ แล้วตามไปด้วยน้ำปลาร้าของพี่ไม้ค่ะ ของเรา อาหารจานด่วนของเราวันนี้ นี่ใส่น้ำปลาให้เขานิดหนึ่งนะคะ อ๋อแอปเปิลมีปูด้วยค่ะ มีปูอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวให้ดูว่าเราได้ปูด้วยวันนี้ มีด้วยค่ะ เอานี่ค่ะออกแล้วใส่เลยใส่ปูตัวนึงอร่อยอ่ะ อร่อยค่ะ แล้วแอปเปิลมีอ๋อเรียกอะไรน้ำตาลปิ๊บใช่ไหมคะใส่น้ำตาลปิ๊บนิดนึงไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่แอปเปิลเรียกว่าน้ำตาลปิ๊บต้องใส่เขานิดนึงนะคะเพื่อจะได้กลมกลม ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวมันจะหวานเกิน แอปเปิลไม่ชอบหวานเท่าไหร่ เราจะเก็บเขากลับไปในถุงเหมือนเดิมนะคะ ไม่งั้นเขาจะแข็งนะคะ ต้องหาที่เก็บเขาดีๆค่ะ มันจะซ่อนเขาในนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาตำซั่วๆกัน อยากให้เห็นนะ <coughs> อยากให้เห็นนะไม่รู้ชัดไหมคะ กำลังเนี่ย นัวๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็สับแตงใส่เลย คนคนคน โอ้ น้ำลายออกแล้ว ดูนะครับฝีมือแอปเปิลนะคะ แอปเปิลจะสับแตงใส่ในนี้เลยค่ะ ไม่รู้จะไกลไปไหม แต่น่าจะเห็นนะคะ เดี๋ยวตอนเราตำเสร็จเดี๋ยวแอปเปิลให้ดู เพราะว่าตำแตงนี่เป็นกินง่ายๆด้วยแล้วก็อร่อยค่ะ มะละกอที่นี่จะแพงมากนะคะแอปเปิลไม่ค่อยได้กินส้มตำมะละกอ ส่วนมากก็จะเป็นตำแตงตำถั่ว มาชดเชยกันค่ะ เพราะว่าที่นี่ทุกอย่างแพงค่ะ ไม่เหมือนบ้านเรา อย่างถั่วเขาเรียกอะไรถั่วแขกหรือว่าคล้ายๆไอ้นิ้วมือค่ะ ถุงหนึ่งก็ถ้าอันดีๆก็สองปอนด์เลยนะคะ ก็หมายความว่าแปดสิบบาทค่ะถุงหนึ่ง ก็แค่ไม่ถึงสามร้อยกรัมด้วยซ้ำไปสามขีดบ้านเราใช่ไหมคะ เขาจะแพง แต่ถ้าแตงเนี่ยแอปเปิลจะแบ่งค่ะ แบ่งตำทีละครึ่ง แล้วเขาก็อร่อยด้วย ไม่แพงเท่าไหร่ก็อร่อย บางทีคิดถึงบ้านเราอะค่ะ ซื้อมาเป็นถุงๆแล้วก็กินเล่นเปล่าๆ <laughs> แต่ที่นี่แพงมาก ถ้ากินเล่นเปล่าๆนะ ลูกหนึ่งก็ตกประมาณ เอ่อ เกือบร้อยค่ะ ลูกหนึ่งจะตกประมาณเกือบร้อยนะคะ ดู น่าอร่อยค่ะ จะให้ดูก่อน ตื่นเต้นกัน ตื่นเต้น ตื่นเต้น เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่คือตำแตงของเรา วันนี้อาหารของแอปเปิลนะคะ ต้องเป็นส้มตำก่อนนะคะ ถ้าเป็นอันอื่นจะกินไม่อร่อยนะคะ ยิ่งแดดมานิดหน่อยนิดหน่อยอย่างนี้ทำให้เราแบบ คึกคืนนะคะ อยากจะกินส้มตำอยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆ ที่นี่เนี่ยถึงจะแดดขนาดไหนก็ยังหนาวอยู่นะคะแอปเปิลต้องใส่เสื้ออย่างนี้นะคะ เพราะว่ายังหนาวอยู่ อุ๊ย แล้วเราชิม แต่ตอนชิมนี่ต้องลืม ลืมอะไร ลืมช้อนของเราไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยว ดูว่าแอปเปิลจะยังไง ดูนะคะ ฝีมือ ฝีมือตัวเอง อื้อหือ ปลาร้าพี่ไม้สุดยอดค่ะ ของเขาอร่อยจริงๆ ขอเติมไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าของเขาอร่อย โอ้ ก็จะเทใส่ถ้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวของเรามาก่อนนะคะ มีถ้วยใหญ่ๆด้วย ดูกัน ฝีมือ อยากให้เห็นจังเลยอ่ะ แอปเปิลจะแคะยังไงถึงจะให้เห็นนะ ต้องเป็นคนละทางใช่ไหม กลัวเขาร่วงด้วยเดี๋ยวเราไม่ได้กิน โอ้ยหนีไปแล้วนึงค่ะ น้ำหยดย้อยเลย อร่อยเลยจริงๆเลย เป็นแคะนิดนึงค่ะ เขากระโดดไปเมื่อกี้ นี่นะคะตำแตงของเรา แล้ววันนี้แอปเปิลซื้อไก่มาจากเซนเบอรี่ สี่ปอนด์ห้าสิบ สี่ปอนด์ห้าสิบไปได้ราคาพิเศษมา ได้ราคาพิเศษค่ะ ถ้าใครจะไปซื้อก็ยังมีอยู่สามตัวนะคะแอปเปิลเห็นอยู่นั่นบางทีก็หมดค่ะ เพราะว่าถ้าเขาขายหมดแล้วก็คือหมดเลยวันนี้เลยนะคะ โอ้ โหอยากให้เห็นจังเลย แอปเปิลจะใส่นี่นะคะ ไก่ สี่ปอนด์ห้าสิบสี่สี่สิบหก ตกสองร้อยบาทบ้านเราค่ะตีเป็นแค่สี่สิบบาทต่อปอนด์นะคะไก่ตัวนี้นะคะ แต่แอปเปิลจะกิน วันอื่นด้วยนะไหมคะเพราะว่าวันนี้อาจจะหมดแค่ขาเดียวหรือว่าสองขาแล้วเก็บเขาไว้ในตู้เย็นได้แล้วก็เวลาหิวก็เอาออกมาอุ่นแล้วก็กินได้เลย เขายังร้อนอยู่เลยค่ะ อืมอยากให้ทุกคนมาดมกลิ่นจังเลย เนี่ยกลิ่นของเขากับส้มตำเนี่ย แอปเปิลจะงดข้าวนะคะเพราะว่าอ้วนเกินแล้ว ก็จะมีแค่ไก่กับตำแตงนะคะวันนี้แล้วก็อาจจะหิวบ้างเล็กน้อยแล้วก็มีเอ่อกีวีค่ะ เพราะว่าไม่ลดไม่ได้นะคะเพราะน้ำหนักขึ้นมาแบบเกินแล้วพรุ่งนี้แอปเปิลก็จะไปใส่วัคซีนด้วยค่ะ ห่วงนิดหน่อยค่ะแต่ อ่าเป็นเกณฑ์บังคับอะค่ะว่าเราต้องไปใส่ค่ะเพราะเราห้าสิบกว่าแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่ไปใส่นี่คือเราจะกลับไปเมืองไทยนี่ก็ลำบากนะคะ แอปเปิลจะใส่เข็มแรกพรุ่งนี้ค่ะ วัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ขอกำลังใจมาช่วยกันหน่อยนะคะ เพราะกลัวเข็มค่ะ กลัวเข็มแล้วก็กลัวแบบอ่าเอฟเฟกต์อะค่ะ อาการ อ่าที่ข้างเคียงของเขาอะ ก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่า เราอยู่ที่นี่เราก็อยากกลับบ้านใจจะขาดแต่ค่ะ แต่ก็ต้องทนค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่โควิดก่อนนะคะ แล้วก็อยู่ใน period time ของเขาก็คือ หลังจากเข็มแรกพรุ่งนี้ก็นับไปอีกประมาณใกล้ๆสามเดือนแอปเปิลจะใส่เข็มที่สองนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ freedom ค่ะ เราจะบินไปเมืองไทยกันปลายปลายปีแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ เราดีใจจะได้กินตำแตงกับไก่ย่างนะคะ ใครหิวนะคะ มาแวะได้ค่ะที่ Snow Hill นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Apple ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขออนุญาตวางก่อนนะคะ